เชื่อเชื่อ
เข้ามาประหัต ประหาร
ต้องเชื่อรุ่นนี้
ที่มีอาการ คลื่นเฮียน
เห็นแล้วเป็นหมูสามชั้นนะ ฮะ ฮะ
หมูที่ไหนผอมขนาดนี้
คลื่นเหียน
เจอแต่น้ำตาลน้ำอ้อย กิน บ่อยๆคงเอียน
เขาเห็นแล้วเป็นอะไร เขาเห็นแล้วเป็นอะไร
กินเบื่อแล
ไปโกรธใครมาเนี่ย
้ว มันเบื่อไง
สงสารข้าเถิด
เขาเห็นแล้วเป็นอะไร
คุยกับข้าดีๆบ้างก็ได้
ไม่
มันขายข้างทางเยอะพวกน้ำอ้อยอ่ะ
เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เห็นแล้วเป็นผัดหมี่ไง
ชีวิต ของข้า ทะเนต
อุ้ยชื่อน่ากิน
ช่างน่าเวทนา
โถพูดจาน่าสงสาร
พี่ชื่อถนอมนะ
แม่คนเก๋
ถนอม
เชนิสา
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
อย่าคิดว่าข้าเป็นเซียน
เซียนพระ
เพราะไฟรัก ลุกฮืง ถูกกระพือ อยู่ไม่พัก
พี่อย่า มาพูดเรื่องรัก ฟังแล้วมันชัก จะเลียน
เลี่ยนอีกอะ
เพราะความรัก เรียกร้อง พี่อยากจะลอง ชิมรส
พ่อนักล่า เนื้อ สด
เนื้อสดนะเนื้อสด
เนื้อแห้ง
เมื่อไร
เนื้อสดเนื้อสด
จะปลด เกษียณ
นี่รุ่นนี้ปลดเกษียณ
พี่ขอจวง ขอตัก
อย่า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 เอะอะ
ตายแล้ว
แบกน้ำรัก มาเติม
ยังไม่ถึงเวลา
พอเขาเอารักมาเพิ่ม หัวใจก็เริ่ม จะเพี้ยน ตายแล้ว
มาแชนิสา อย่าถือ
จับมือเลย
พี่ขอเอามือ
ว่าเลย
สัมผัส
กล้ากล้าหน่อยกล้ากล้าหน่อยสิ
นี่ฉัน จะปัด หรือไม่ปัดโอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยใครใครจับใครกันแน่
คุณกระหม่อมไปจับทำไม
ใครจับใคร
ใคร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 จับใครกันแน่
ล่ะเพคะ
ตายแล้ว
เสียฟิลหมด
นี่ฉัน จะปัดหรือไม่ปัด ใจชักชวัดชเวียน
โปรดเมตตา ปราณี
ชื่อปราณีเปล่าเนี่ย
แต่งงานกับพี
ชื่อ่เมตตาหรือชื่อปราณี
เถิดน้อง
ชื่อบ้าบิน
ป้าบินเนี่ยเหรอ
แต่งงานเลยเหรอ
แต่งเลย
เพิ่งเจอกันวันแรกมาแต่งงานเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ประหยัดประหยัดประหยัด
จะขอเท่าไหร่คุณหม่อมถามก่อนจะขอเท่าไหร่
ประหยัดประหยัดประหยัดเอาไปสามสิบล้านเลย
โอ้โห ถูกหวยมาเหรอ
ไปหา ผู้ใหญ่ มาขอ พงศักดิ์พ่อ นี่เทียน
พี่ ไม่รู้เชิญใคร ไปเป็นผู้ใหญ่ เท่าแก่
คนข้างๆไงเหี่ยวเป็นได้
ขอเชิญสรสดีแน
เอออาซ่อเหรออาซอใหญ่เลยเหรอ
รับรองไม่แปร พันเปลี่ยน
เอออาซอเนี่ยอาซอ
ขอเชิญผู้ชม ทั้งหมด
พาหนู ปิดจด ทะเบียน
แวบ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตายแล้ว
อิจฉาตาร้อนตาร้อนเผา
ไป ไปคู่เราไปลงบันทึกประจำวัน
บ้าเหรอ จะขึ้นโรงพักทำไมลงบันทึกประจำวัน
ไป ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เชนิสา
ทำไม
ดูการแต่งตัวของเจ้าแล้วจะไม่ใช่สามัญ เหมือนกับคนอื่น
โอ้
ตำแหน่งของเจ้าเป็นอะไรกันแน่ ผิวพรรณวรรณะของเจ้า
สง
ต่างกับข้า และก็ต่างกับแม่คนนั้นเหลือเกิน
สงสัยจะเป็นเจ้าแม่นาคาแน่ๆเลยเนี่ย
ดูจากทรงผมฉันสิฉันสองคนนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะจ๊ะเป็นผู้สูงศักดิ์จ้ะบ่งบอกจากทรงผมที่สูง
ขอหวยสักสามตัวได้ไหม
บ้า
เจ้าเป็นใครกันแน่
อุปมาเช่นหม้อดินเผา ทำง่าย ก็แตกง่ายกว่าหม้อทองฉันใด ใจบุรุษที่เอ่ยปากว่ารักง่าย ก็คงไม่ต่างกัน
เจ้ากำลังดูถูกในน้ำใจของข้า เอาเถิด สักวันเจ้าจะรู้ ว่าคนเยี่ยงข้านั้นรักใครรักจริง แต่เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้า เจ้าเป็นใคร ตำแหน่งของเจ้าคืออะไร
ท่านอยากรู้นักหรอ ว่าเราเป็นใคร งั้นเราจะบอกท่านให้แจ้ง เราเชนิสา เป็นพระธิดา ของเสด็จพ่อสุรสิงห์ และเสด็จแม่ประภัสสร
สายเลือดประภัสสร
ใช่ นี่คือองค์ราชธิดาขององค์หญิงประภัสสร
เดี๋ยวกันใช่ไหม มาถูกทางแล้ว เจอแล้ว
ยามนี้เจ้าคงไม่รู้หรอกว่า อดีตเดิมข้านั้นเป็นใคร
เปลี่ยนเสียงเลยไหมคะ
ดุแล้วดุแล้วกัน
ยามใดที่ข้า ขี่ม้าดำกำศึก และวันนั้น เจ้าจะรู้ ว่าข้าเป็นใคร
แต่แล้ว คุณกระหม่อม
ฮะ จำไว้นะ
ทำไม
วันใดถ้าข้านั่งรถเข็นมาเจ้าจะได้รู้ว่าข้าออกไปจากโรงพยาบาลไหน
เฮ้ย ทูลกระหม่อม
เห็นนกเขา คู่ ดู นก เอ๋ย โอ้ อกเอ๋ย เหมือนพี่เคย เคียงพัก เ เอยสมัครสมาน เห็นทานน้ำ รำลึก เอย เมื่อเล่นทาน รางสำราญหรือมารัง เอย ให้ห่างกัน เห็นกวางทอง ย่องเยื้อง เอย ชำเลืองหลบ เมื่อเพบ พักพี่ เอ เอยที่พินพัน หอมลูกอิน กลิ่นระคน ปอนลูกจัน เหมือนกลิ่นแก้ม น้องนั้น เอ เอยที่พี่ชม
ประภัสสร เจ้าจะมัวแต่เสียใจทำไมเล่า เวลาก็ผ่านมาหลายปี เจ้าต้องการสิ่งใด พี่สุรสิงห์ ก็พร้อมแล้ว ที่จะหามาให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่เพคะ แต่สิ่งเดียว ที่พระองค์ทดแทนมาให้หม่อมฉันไม่ได้ นั่นคือความทุกข์ความโศกที่อยู่ในใจ ที่หม่อมฉันไม่สามารถจะปริปากบอกใครได้
ถวายบังคมเพคะ เสด็จแม่ เสด็จแม่เป็นอะไรเพคะ ทำไมพระพักตร์เปื้อนไปด้วยรอยน้ำตา เสด็จแม่เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ บอกลูก บอกลูกมา เสด็จแม่เป็นอะไร
ชนีสา แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกลูก เจ้าอย่าได้คิดมากหรือกังวล แม่ไม่ได้เป็นอะไรนะลูกนะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท บัดนี้ กองทัพ ของแผ่นดินอโนไทย เข้ามาประชิด ติดชายแดนแล้วพุทธเจ้าค่ะ
กองทัพของแผ่นดินอโนไทย ประชิดติดชายแดนเรา เราคงจะมองไม่เห็นใครแล้ว นอกจากท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น ฟังคำเรา สามวันนี้ ไปเกณฑ์ไพร่พลให้พร้อม แล้วเร่ง ต้านศึกกับอโนไทย
พุทธเจ้าค่ะ
ลีซอ ลีซอ ลีซอ
นี่ไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึงเมืองหลวงอะ
ไอ้เพื่อน
ฮะ
ไปถึงไหนกันเนี่ย
ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องเลย
อยากจะถึง
เฮ้ย
เฮ้ย ตายแล้ว
เดินยังไง
ขอโทษครับ
ขอโทษ
ไม่เห็นเหรอคนเดินโด่มาอย่างนี้ไม่เห็นเหรอ
อะไรโดกัน
เฮ้ยคนนี้ยังไงวะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเป็นอะไรไอ้คนนี้
ไอ้น้อง
คันคัน
ยังไงวะ
ชาย
คันแก้มครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 อะไรครับ
หน้าตาเองมันละไม้คล้ายกับใครคนหนึ่ง
จำได้เหรอ
ครับคล้ายครับขา
ขายเยไม้ขายเยไม้เยไม้ขายกล้วยแขกเปล่าละไม้ขายกล้วยแขก
จำได้เหรอครับ
เยไม้ไหนเนี่ย
เดินจ้ำพรวดจ้ำพรวดเนี่ยจะไปไหนกัน
เออผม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 จะไปในเมืองครับ
จะไปในเมือง
ไปในเมือง
ไปทำอะไรในเมือง
ผมอยากไปเป็นทหาร
ไปเป็นทหาร
ครับผม
โหตัวเท่าลูกตัวเท่าลูกกรอกตัวเท่าลูกกรอกจะเป็นทหาร
โธ
มันลอดแป้นไว้มันลอดแป้นไว้ความสูงไม่ได้เว้ย
อย่าดูถูกผมนะครับ
ลุงอย่าเพิ่งดูถูกผมสิ
โอ้มันเรียกลุง
เป็นโอกาสเหมาะของเจ้าแล้ว หากเจ้าอยากจะเป็นทหาร เพราะข้าคือขุนพลธเนศ
นี่
ข้าพร้อมที่จะพาเจ้าไปเป็นทหารแต่การเป็นทหารมันต้องตรวจเช็คกันนิดนึง
นี่เป็นสัสดี เออแข็งแรงหรือเปล่า แข็งแรงหรือเปล่า
ชาย ชายชาติทหารเนี่ย มันต้องบึกบึน
เข้ามานี่เข้ามานี่
แข็งแกร่งแข็งแรง
แข็งแรงนี่
ดูลักษณะของเองเนี่ย มันอ่อนแอนยังไงวะเนี่ยฮะ
ยังไง
ผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ฮะ
นี่พี่ผมเป็นผู้ชาย
เกสร
เป็นผู้ชายแน่นะ
ผู้ชายทั้งแท่งเลย
กระเทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอะไร
เป็นเป็นเป็น
เอาออกไปออกไปเดี๋ยวหลุดฉาก
เป็นผู้ชายค่ะ
แน่หรือเปล่า เอามาดูสิ
อย่าควักให้ดูไหมล่ะ
ควักอะไรมาให้ดู
บัตรประชาชน
เอ็งชื่ออะไร
แหม
ชื่อผมเหรอครับ
ใช่
เออชื่ออะไรวะ
อ้าวยังไง
พี่ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อมา
ชื่ออะไร
เออผมชื่อทิศสอนครับ
ทิศสอน
ครับ
ไอ้สอน
ชื่อตัวเองยังจำไม่ได้เลยจะไปเป็นทหารได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
จำได้ครับ จำได้พี่
ฮะ
ก็พี่เล่นถามงี้ผมก็ตื่นเต้นดิครับ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุ
มาคุยกันใกล้หน่อยดิเฮ้ย
อ้าย
เป็นอะไรกันมาเหรอ
เป็นอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้เลย
ฮะ
สงสัย
ไอ้โดดตัวไม่ได้นะ
บ้าบ้าบอบอว่ะ
เออ
จะเอาไป
ไม่ใช่พี่ผมผม
คุยกับมันไม่ได้มันบ้าบ้านะเนี่ยมันอะไรจะโวกเวกโวยวายอะไร
เออไอ
ผมเป็นโรคจักรดีจักรดอยพี่โดนตัวผมก็จักรเดี่ยมไง
โอ้
เอ็งแน่ใจนะ
แน่ใจครับ
เอ็งผู้หญิงผู้ชายกันแน่วะเนี่ยฮะ
ผู้ชายครับพี่
เอ็งแน่ใจนะ
แน่ใจ
แล้วโดนตัวทำไมไม่
ว้ายไม่ได้
อ่ะ บ้าจี้หรือเปล่าเนี่ยบ้าจี้เป็นทหารไม่ได้นะ
บ้าจี้ครับบ้าจี้ครับ
ว่าอย่าเอาไปเลยว่ะ
ฮะ
อย่าเอาไปเลยกูเอง
พี่
กูเองก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วไปรวมกันดิจะบ้ากันใหญ่นะ
พี่ให้ผมไปเถอะนะพี่นะพี่รูปหล่อ
อยากเป็นทหาร
มา
ครับ
มันต้องทดสอบข้าถามอะไรเจ้าต้องตอบข้าให้ได้
อ่ะ นี่ต้องให้ผ่านก่อน ผ่านก่อน
จะตอบได้เหรอเกสร
ก็ไม่รู้ก็มั่วๆไป
ต้องให้ผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่
นี่เขาต้องตรวจกันขนาดนี้เลยเหรอเป็นแค่ทหารแค่นี้
นี่เป็นเจ้าหน้าที่
จะเจอแล้ว
ทั้งสองตา และจ้อง
ตั้งสติตอบดีๆล่ะ
ทเนศ ก็ต้อง ตะลึง
เฮ้ย
เหมือนกับใค
เท่าไหร่อะ
รคนหนึ่ง
เก็บอาการหน่อย ดูอย่างพี่นี่
เคยฟังตรึง ใจข้า จะว่าเป็นหญิง ก็ไม่ใช่
มายืนตูดงอนอยู่ได้
จะว่าเป็นชาย ก็ไม่แน่
สงสัยไอ้ตัวนี้จัง
นึกแปลกใจ แท้ๆ
เขาจะจำฉันได้อะพี่
ข้าเฝ้าแต่
ปลอมมันเหมือนแล้วนะเนี่ย
มองหน้า เจ้าเหมือนกับใคร สักคน ที่เคย ได้สนทนาง
ฉันก็ว่าฉันก็ปลอมมาเหมือนแล้วนะ
เอ็ง
เหมือนใครวะเนี่ย
เขาจำฉันได้เหรอ
เนี่ย
นี่อุตส่าห์ลงทุนตัดผมเลยนะเนี่ย
เอ็งก็เริ่มแปลกอีกแล้วนะเนี่ย
มันคุ้นๆหน้ามากเลยเนี่ย
แต่ว่ามันแปลกๆเอ็งก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อแลเห็นเขา ขอ ยจ้อง เกสรก็ต้องตื่นเต้น
นี่สำรวจจัง
เพราะเกิด
นี่สำรวจจัง
เป็นชายจำเป็น
เฮีย ช่างสำรวจไปนะ
เพียงแค่ อยากเห็น ใบหน้า จะพูดอะไร ไม่ถูก มันชั
หน้าหวาน
ก ตะกุก
เป็นผู้ชายครับ
ตะกัก
ยังไงแน่
เมื่อเขา มองจ้องทัก เกสรก็ชัก ประมา หัวใจ เริ่มสั่นสะท้อน เหมือนคนที่ร้อน วิชา เอ๊ะพี่
เป็นใครกันแน่
นี่จะเดินตรวจอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
พี่จะมองผมอะไรนักหนาเนี่ยผมไม่ใช่ไปขโมยนะ
มึงเดินสำรวจกันจนกูเวียนหัวแล้วเนี่ย
นี่ก็เดินขาพันกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ผมไม่ใช่ผู้ชายแท้ๆครับ
แอปแมนหน่อยแอปแมนหน่อยเจ๊สอน
แอปสุดๆแล้วเนี่ยฉันตื่นเต้นน่ะ
เอ๊ะนี่อย่างไร กันเรา
พอกันไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ลอกแหลกเหมือนกันเลย
ยืนสั่นเหมือนเจ้า
เฮ้ย
เข้าทรง
ตัวมึงสั่นทำไมกูอะไร
อ๋อฉันกำลัง งวยงง เพราะมา จากดง จากป่า
นี่แน่พ่อหนุ่ม รูปสวย
เฮ้ย
ข้าขอนอนด้วย ได้ไหม
ไม่ได้นะ
คืนนี้ต้อง
นอนด้วยกันไอ้น้อง
คืนนี้
ถ้าอย่างนั้น ก็ตามใจ จะทำอะไร ไม่ว่า
อะไรครับ
นี่เธอเป็นหญิง
พี่นอนไม่ได้หรอ
หรือเป็นชาย อย่าหา ว่าฉัน รวนราม
ผมเป็นผู้ชาย
ชายแน่นะ
รู
เดี๋ยวผมกลับบ้านก็ได้ครับ
ปงาม
ผมไม่ได้
มาได้ตั้งสามวันกว่า
แปลกๆเว้ย
ถ้าเป็นผู้ชาย ฉันขอเชียร์ คงเคยมีเมีย
เฮ้ยยังไม่มี
เออ
มาใช่ไหม
มีไหม
ไม่มีครับ
ถ้าหากมีผัว อยู่ไกล คงชื่นใจ มากกว่า
เอ้ไม่พูดแปลกๆเว้ยนี่เว้ย
ขอถาม
พี่นี่ขี้สงสัยจริงๆ
อีกหน่อย นะคนงาม อยู่บ้านเจ้าทำอะไร
ฉันเกิดมา น่าเบื่อหน่าย ต้องทำไร ทำนา
แล้วเสร็จจากการ ทำไร เจ้ามีอะไร ทำเล่น
เออ
มีไหม
เออมีไหม
พอตกค่ำตอนเย็น
เออ
ฉันก็ ไปเป็น แม่ค้า
ขายได้วะ
คงเป็นแม่ค้าตามหาผัว ที่ชอบแต่งตัว ลวงตา
ไม่ได้หรอกแต่งซะขนาดนี้แล้ว
เนี่ย
แน่ใจนะเกสร
ถามจริงอ่ะ เอ็งเอ็งมีอะไรในใจอยู่หรือเปล่า
มันโกหกใครนะโกหกได้ แต่โกหกข้าขุนพลธเนศไม่ได้ไอ้น้องชาย
ครับ
อยากเป็นทหารจะพาไปแต่เจ้าสองคนอยู่กองเสบียง
ฮะ
อ้วนแบบนี้
ให้ผมอยู่กองเสบียง
ต้องอยู่กับหมูกับไก่ตามมา
โอ้โหพี่แค่นี้
โอ้โห
ทำ
ผมยังอ้วนไม่พอหรอครับ
ทำครัวทำครัวทำครัว
ไป
ได้ได้ได้
ทำครัวไปไป
ไม่ต้องกลัวเลยถนัดเรื่องเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตาก็เดินไปสิ
เฮ้ยไม่ได้ต้องคอยดูข้างหลัง
โอ้ นี่แค่ม้วนเหมือนเราไปขโมยเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ถามมึงจริงๆทุกว่า จะออกสงครามหน้ามึงนี่ไม่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความเบิกบานแล้วจะมาชนะใครก็ได้คิดอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้คิดอะไร
อย่ามาโกหกกูเลยมึงโกหกตัวเองไม่ได้หรอกแม้แต่กูมึงยังโกหกไม่ได้คิดถึงองค์หญิงก็สิ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
ก็บอกแล้วเขาดาวเรานะมันดินมึงก็ยังไปใฝ่ฝันอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ลมๆแรงๆ ขอร้องเถอะว่า เราจะไปทำสงครามกันนะโว้ย
เข้าใจเข้าใจตามคำสั่งพระองค์ท่าน
โอ้กูจะเบื่อมึง
เอ่อ ข้าพเจ้าจะขอมาสมัคร เป็นทหาร